สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสิ้นสุดทางธรรมบุกจับหลวงพี่หลังหนีคดีมา สิบสอง ปีพลตำรวจตรีภูมินทร์พุ่มพันธ์ม่วงผู้บังคับการกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษสั่งให้พันตำรวจเอกศิววงศ์ดำรงสัตย์สิริผู้กำกับการสามกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษพร้อมกำลังเข้าจับกุมพระทวีโชคหรือนายทวีโชคอายุ สี่สิบห้า ปีตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการข้อหาฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นและความผิดตามพรบอาวุธปืนได้ภายในวัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจากการจับกุมทราบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขณะนั้นนายทวีโชคยังเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงงานผลิตโฟมแห่งหนึ่งในตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการระหว่างนั้นมีนายบุญเชิดน้องชายเจ้าของโรงงานที่อยู่ในอาการเมาสุราจะขอเข้าไปในโรงงานแต่นายทวีโชคไม่รู้จักและไม่รู้ด้วยว่านายบุญเชิดนั้นเป็นใครจึงไม่อนุญาตทำให้เกิดการโต้เถียงและทะเลาะกันอย่างรุนแรงก่อนที่นายทวีโชคจะใช้ปืนพกสั้นขนาดจุดสองสองที่พกติดตัวยิงเข้าที่หน้าอกของนายบุญเชิดจนเสียชีวิตและกระสุนปืนยังพลาดไปถูกผู้อื่นได้รับบาดเจ็บไปด้วยส่วนนายทวีโชคหลังก่อเหตุแล้วได้หลบหนีไปต่อมาศาลได้ออกหมายจับไว้ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสืบสวนจนทราบว่าปัจจุบันนายทวีโชคได้หลบหนีไปบวชและปัจจุบันจำพรรษาอยู่ที่วัดดังกล่าวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจึงนำกำลังเข้าจับกุมตัวการสอบสวนผู้ต้องหายอมรับสารภาพแต่อ้างว่าตนไม่ได้มีเจตนาและเป็นการป้องกันตัวเองเพราะผู้ตายกำลังใช้อาวุธปืนยิงตนเองก่อนก็เลยจำเป็นต้องใช้อาวุธปืนที่พกอยู่ยิงป้องกันตัวหลังเกิดเหตุก็หลบหนีไปบวชพระจำพรรษาอยู่ตามวัดต่างๆในภาคอีสานจนกระทั่งมาถูกจับกุมดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงนำผู้ต้องหาไปทำลาสิกขาก่อนนำส่งสถานีตำรวจภูธรบางเสาธงดำเนินคดีต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ